กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อขะน้อย มื้อนี้ปู่นาคเดินทางมาที่วัดศรีสว่างบรมสุข บ้านโคกสว่างเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มาตามต่อเลขของหลวงปู่เณรพี่น้อง ซึ่งงวดก่อนๆ ก็เข้ามาตลอด แต่ว่าช่วงหนึ่งปู่นาคคาแต่บวงสรวงเลยบ่ได้มาหาหลวงปู่เณรเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ภายในบริเวณวัดสว่างบรมสุขพี่น้อง ปู่นาคกะได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ เพราะว่าอีกจักหน่อยหนึ่งก็สิประมาณปีใหม่ สิมีการพิธีบวงสรวงพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์เนาะพี่น้องเนาะ ทั้ง 28 พระองค์ที่อยู่ภายในบริเวณวัดของหลวงปู่เณรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปู่นาคก็มีไปตั้งศาลมาพี่น้อง ไปตั้งศาลมาแล้วก็เลยออกมาเล่นนำหลวงปู่เณรพี่น้อง แดดก็ฮ้อนพี่น้อง แดดก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อนหลาย ปู่นาคถ่ายออกแดดบ่ไหว อันนี้เฮ็ดให้เห็นภายในบริเวณวัดเนาะพี่น้องเนาะ ภายในบริเวณวัด ซึ่งวัดนี้ก็สำคัญพี่น้อง เป็นวัดที่ปู่นาคเคยมาบวช ปู่นาคมาบวชอยู่นี่แหละพี่น้อง พู้นกุฏิในๆ พู้นกุฏิอยู่ใน คักแน่ปู่น้อง ปู่นาคเคยมาบวชมาอยู่นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยหลวงปู่เณรเพิ่นบ่ทันมาสร้าง มีแต่ปู่นาคมาอยู่สมัยตะกี้อยู่กับพระลูกศิษย์ปู่นาคอีกองค์หนึ่ง พร้อมด้วยท่านพระครู ซึ่งตอนนี้ท่านพระครูเพิ่นก็ได้มรณภาพไปแล้วนะพี่น้องเนาะ บัดนี้หลวงปู่เณรก็เลยมาอยู่แทนพี่น้อง ภายในบริเวณวัดกะกว้างขวางพี่น้อง เนื้อที่หลายสิบไร่เนาะพี่น้องเนาะ เนื้อที่หลายสิบไร่ ตะกี้ปู่นาคก็มาปัดมากวาดอยู่นี่ละ เป็นนำวัดนำวานี่ละ อยู่นี่ก็มีเมรุนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาตามต่อเบิ่งว่า เลขของหลวงปู่เณรมื้อนี้สิมีตัวใด มีจังใดแน่ ให้พี่น้องป้องปายคอยติดตามปู่นาคไปเรื่อยๆ อันนี้ถ่ายเห็นบรรยากาศภายในวัดพี่น้อง ตะกี้ปู่นาคก็มาบวชอยู่นี่ละ บวชคอยทำความสะอาดปัดกวาด ปัดกวาดวัดวาอารามเฮาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บัดนี้เฮาก็เข้าไปเล่นนำปู่ทางในนะพี่น้องเด้อ เข้าไปเล่นนำปู่ทางใน ฮะ มื้อนี้ออกมาก็มาหากินข้าวนำวัดนำวาพี่ละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ บังเอิญโชคดีพ่อแม่เพิ่นมาจังหันนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เห็นป้ายรถมาจากลพบุรีพุ้นพี่น้อง เนี่ย ขออนุญาตบัดค่ำเด้อ บ่ให้เห็นหน้าหลวงปู่เณรเพิ่น มื้อนี้ก็มีแม่เพิ่นมาจังหัน <coughs> ปู่นาคก็ได้มีโอกาสได้มากินข้าว เซามีแฮงอยู่นี่ <coughs> เอา ทั้งไอพระไอก็ไอไปแล้วล่ะ <laughs> ได้จักหน่อยเข้าไปหาหลวงปู่เณรพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ อีกจักหน่อยก่อน ถ่าหมู่ถ่าพวกก่อนพี่น้อง ครับ นี่คือตัวเลขของหลวงปู่เณร ครับ นี่คือตัวเลขของหลวงปู่เณรเด่นพญานาคต้นมะพร้าวน้ำ หลวงปู่เณรนั่นเว้าให้ผมฟังแหน่ว่าเลขมันมาจากไหน ไปจากไหน มาจากไหนเนาะนี่ขาน้อย
เลข <coughs> ตัวนี้ นิมิตฝัน
นิมิตฝันได้เลขตัวไหน ได้เลขตัวไหน
ได้นี่แหละ 147 กับ 814
โอ้ 814 กับ 147 เนาะ
แล้วก็ตัวรองมัน 817
ตัวรอง 817 เลขสองตัวได้แก่เลข 47 14 17 เนาะ
แม่นพุ้นน่ะ
เดี๋ยวต้นมะพร้าวนี่ได้ไปเอาอีกจักเทื่อบ่ต้นมะพร้าวนี่
ต้นมะพร้าวก็ไปอยู่ ไปอยู่ แล้วก็มาเข้าฝัน
โอ้ ไปแล้วมาเข้าฝันได้
มาเข้าฝันว่าขับรถตู้ ขับรถตู้ไปชนดะชนดาก ชนทั่วทีป ชน
รถตู้ของผู้ใด รถตู้ของหลวงปู่นี่บ่
หลวงปู่เณรนี่ล่ะ
โอ้
รถตู้ ยังไปถ่ายเบิ่ง วันนี้เลย พอฝันแล้ว ตำรวจเลยเรียกไป หลวงปู่ หลวงปู่ ลงมาดูรถท่านดีมันน่ะ ลงไป โอ้ กันชนพัง ข้างแถบพัง คนมามุงเบิ่ง คนเลยบอกว่า เอา ถ้าโยมทั้งหลายอยากมีโชคก็ซื้อทะเบียนรถเด้อ เหมือนมีหยังมาสิงเว้าให้เว้านะ
โอ้ ครับ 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 ครับ
เลยอยากให้ปู่นาคมาสิงเว้าให้เว้า ให้เว้าจังซี่ เอาบ่ได้อยากได้มีโชคให้เบิ่งซื้อทะเบียนรถเด้อ
นะ ซื้อทะเบียนรถ อันนี้คือเลขที่เพิ่นคัดออก เลขที่ปู่คัดออกมาแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่น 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 คัดออกมาแล้ว
คัดออกมาแล้ว เดี๋ยวปู่นาคสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อ ทะเบียนรถของปู่เพิ่น เอาพี่น้องนะ ปู่นาคสิพาไปเบิ่งทางทะเบียนรถปู่เพิ่นเด้อ เอา ซุมเจ้า
เบิ่ง เบิ่งครับบัดนี้
เข้าไปบัดนี้
สาธุ เจริญพร เกษมชัยใจเกินร้อย
ฮะ วันนี้ปู่นาคพามาเบิ่งเลขทะเบียนรถที่ปู่เพิ่นเว้าให้ฟังวันหนึ่งนี่พี่น้องนี่
จะจำได้พี่น้อง ต้นมะพร้าว คล้ายๆ กับพญานาค
ใส่คอกไว้แล้วพี่น้อง ใส่คอกไว้แล้วอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เออ ใส่คอกไว้ ใส่คอกไว้อย่างดีพี่น้อง 8147 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นก็ตัดให้มาให้ 814 147 นะพี่น้อง พี่น้องป้องปายกะไปพิจารณาเอา พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งหลวงปู่เณรเพิ่นก็บอกเลขถืกอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลขถืกอยู่ตลอด ซึ่งเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่นาคนี่แหละ ของผู้ งวดนั้นก็มาเอานำกัน เพิ่นก็ได้ 30 เต็มๆ พี่น้อง งวดนั้นอยู่ต้นบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ คอยติดตามปู่นาคไปเรื่อยๆ ปู่นาคสิเฮ็ดให้เห็นไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเลข 47 นี่เป็นเลขทะเบียนรถของปู่พร้อม ครับผม สลับค้างไว้แล้ว 147
บอกง่ายๆ ก็มีแค่ 47 74
ครับ
14 41
โทษเด้อ โทษเด้อ
71 เท่านั้นครับ นั่นแหละครับ ตัวปู่วงให้นะครับเด้อพี่น้อง
ถ้าเรียน ถ้ากันเด็กปู่ครับ เด็กวิ่งนี่
เลขขยัน เลขขยันปู่
ขยันครับ
เลขขยัน
ครับผม
วิ่งก็วิ่ง วิ่ง มั่นใจ 1 วิ่ง 1
แล่น 1 บ่ครับปู่
โอ้ ปู่มักแล่น 1 ได้แล่นหันๆ เนาะ
แล่นหันที่หนึ่ง
มาที่หนึ่งเลยบ่ครับ
มาที่หนึ่งเลย
แล่นหันๆ คือมาตัวที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่คือแนวทางตัวเลขเลยพี่น้องครับ ฟังให้ดี
งวดประจำวันที่
งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน
ครับ ปู่เขียนก่อนนะครับ
ให้ปู่เขียนมันก่อน อันนี้คือเลขของปู่เณรเด้อพี่น้องเด้อ
คงจะจำได้ในตอนนั้นนะครับ อยู่ที่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวพญานาคเนาะ เกษมชัย
เตรียมนะครับ 03 ครับ คงจำได้ นั่นแหละครับที่ทุกท่านถูกนำเกษมชัยงวดนะครับ วันนี้ก็สิโชคไงอีกพี่น้อง อ๋อ 16 พฤศจิกายนนะฮะ
เนี่ยเห็นแล้วนะพี่น้องเด้อ เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายไปให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปเบิ่งทะเบียนรถปู่พร้อม
มีเงินใช้ มีเงินทำบุญ มีเงินทำทาน มีเงินใช้หนี้ใช้สิน มีเงินใช้สอย ให้อันในครอบครัวสมปรารถนา
สาธุ สาธุครับ
แม่ครูปู่นาคก็รวยๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
ปู่นาคก็รวยๆ
สาธุ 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 ครับ นี่คือคำอวยพรของปู่เณรเด้อ หลวงปู่เณรเพิ่นครับ ให้มา งวดนี้ก็เน้นๆ 16 พย 65 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่เณรเฮาเน้นพญานาคต้นบักพร้าวเด้อ มาเข้าฝันก็ตรงกับเลขรถ ก็ได้แค่ 814 817 ที่วงกลมไว้ให้คือตัวเด็ดสุดคือ 147 47 14 17 เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ลอตเตอรี่ให้ได้
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดทั้งสิ้น ให้พี่น้องป้องปายเฮาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
มีเงินใช้ มีเงินทำบุญ มีเงินทำทาน มีเงินใช้หนี้ใช้สิน มีเงินใช้สอย ให้อันในครอบครัวสมปรารถนา
สาธุ สาธุครับ
แม่ครูปู่นาคก็รวยๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
ปู่นาคก็รวยๆ
สาธุ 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 ครับ นี่คือคำอวยพรของปู่เณรเด้อ หลวงปู่เณรเพิ่นครับ ให้มา งวดนี้ก็เน้นๆ 16 พย 65 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่เณรเฮาเน้นพญานาคต้นบักพร้าวเด้อ มาเข้าฝันก็ตรงกับเลขรถ ก็ได้แค่ 814 817 ที่วงกลมไว้ให้คือตัวเด็ดสุดคือ 147 47 14 17 เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นแล้วกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ลอตเตอรี่ให้ได้
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดทั้งสิ้น ให้พี่น้องป้องปายเฮาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ที่ปู่หยิบลอตเตอรี่นะฮะ มีตัวใดแน่
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มื้อนี้ปู่นาคมีน้ำปลาร้าผสมปูพี่น้อง เป็นน้ำปลาร้าที่ทำด้วยน้ำปูน้ำมันปูพี่น้อง ยี่ห้อแซ่บโพดพี่น้อง ปู่นาคทดลองมาแล้วเรียบร้อย ใส่ตำบักหุ่งสุดแซ่บสุดนัว ให้ว่าสูตรเลียศอกพี่น้อง สูตรเลียศอกเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะเอาไปใส่ยำก็ได้พี่น้อง เคยมีบ่น้ำปลาร้าเอาไปใส่ยำ ใส่ยำก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย ยี่ห้อแซ่บโพด สนใจติดต่อได้ที่ปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ให้พี่น้องนะ น้ำปลาร้าแซ่บโพด